เนาะสบายด
ฮู้เรื่องฮู้ราว
สบาย
ี
กันพี่น้อง
ดี
โดย
มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเราก็สิได้ทักทายสบายดีหรือว่าขออนุญาตบาดคำถามชื่อถามเสียงเนาะ
เจ้าเจ้า
ทีมงานเฮา
ชื่อ
ถามได้เลยเด้อ
ชื่อนวล
ชื่อนวลเนาะ
ตื่นนวลเนาะ
โดย
โอ้อายุจักปีเด้
อ๋อ
สามสิบปี
โอ้
สามสิบปีเนาะ
สามสิบปีเนาะ
เด้อ
แม่น
และทั้งสาวนวลนี่ เป็นแม่ฮ้างบ่คือสาวโสด
แม่ฮ้าง
แม่ฮ้างเนาะแม่ฮ้างลูก
ลูกหนึ่ง
ห่างลูกหนึ่ง
หนึ่ง
โดย
ลูกหนึ่ง
อ๋อ
โอ้และทั้งนั้นลูกเจ้านี่ก็เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
โอ้จักปีแล้ว
เจ็ดปีกว่านี่แหละ
ปี
โอ้เจ็ดปีกว่า
เจ็ดปีกว่าๆเนาะ
เพิ่นเข้าโรงเรียนน่ะบ่
แม่น ก็ตอนนี้ยังบ่ได้เข้าธุระเข้าขึ้นเด้าที่ให้เพิ่นส่งเพิ่นเรียน
โอ้ช่วงนี้มันก็ยากเวียกยากหยังเนาะ
แม่นช่วงนี้ยากเวียก
โอ้
เราจะได้เกี่ยวข้าวเลยเด้ช่วงนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อ
เด้อ
ก็คือทั้งเอื้อยนี่ป้ากับผัวมันดนนะบ่
โอ้ สองสามปีเลย
สองสามปีแล้ว
โดย
อ๋อ
ในอยู่ระหว่างอยู่นำกันแต่งงานเนี่ยอยู่นำกันจักปี
โย หลายปีแล้ว ประมาณสิบปลายปีพู้นแหล้ว
อ๋อ
อยู่นำกันนี่
แต่ว่าช่วงเลิกกันนี่ก็บ่เฮิงปานใดเนาะ
อ๋อ
แม่น
โดยอ่าตอนอยู่นำกันน่ะมีเรือนมีซานนำกันน่ะบ่
หาก็ได้แต่เสา
อ๋อตั้งเสาไว้
ตั้งไว้
โดย ก็เลยว่าความรักเราไปบ่ฮอดฝั่งเนาะ
แม่นแม่น
ก็เลยเลิกลากันไป การเลิกลากันไปก็มีแบบใดเหตุผลของการที่ว่าอยู่นำกันบ่ได้ บอกได้บ่ถ้าบอกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
มัน บ่เข้าใจแล้วก็เลิกกันไป
อื
เอ
มว่า
มันเว้า
า
ง่ายความ
บ่รู้เรื่องกันนะ
อืมความรักเราเข้ากันบ่ได้ว่าซั่นซะเนาะ
แม่น เข้าบ่ได้ก็ไปไผมัน
โดยไปไปไปมันดีกว่า
โดย
โดยใครกว่าเราสิบ่ทนอยู่นำกันว่าซั่นเนาะ
โดย
แล้วทั้งเอื้อยบ่ได้ไปหาเวียกเฮ็ดงานไสบ่
บ่ได้ไปไส ถ้ารอเกี่ยวข้าวนี่แหละ
โอ้เกี่ยวข้าวแล้วนี่ยังสิวางแผนไปหาเงินอยู่ไสเนาะเนาะสิไป
อืม
ว่าสิวางแผนไปกรุงเทพพู้นแหล้ว
อยู่บ่ โอ้ไปประเทศไทย
โดย
โดยเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แล้วบ่
เพื่อ
เฮ็ดแล้ววัดน่ะ
เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อบัดนี้ลูกเด้ซะ
ลูกก็ไว้นำแม่นี่แหล้ว
อ๋อฝากไว้นำครอบครัวแม่
แม่น
ว่าซั่น เอ่อความหวังที่ไปนี่อยากได้หยังนี่สิมาเฮ็ดหยังนี่
ความหวังอยากได้อยากได้เรือนน่ะเป็นของตัวเอง
อ๋ออยากมามุงเฮือนเฮ็ดเฮือนเป็นของเจ้าของ
แม่น แม่น
อ๋อเฮือนที่ว่าตั้งอยู่กับผัวน่ะบ่
โดย
อ๋อ
ปัจจุบันนี้มันตั้งได้แต่เช้าเนาะ
โดย
อยากเฮ็ดต่ออีก
อยากเฮ็ดต่ออีก
โดยเดี๋ยวทางเฮาสิไปจับให้เบิ่งเนาะ
โดย
ถ่ายแล้วรอบเพื่อนน้องเพิ่นที่ว่าตั้งเสานะเฮาขออนุญาตสัมภาษณ์น้องเพิ่นไปก่อน
โดย โดย
เดี๋ยวเฮาสิไปจับบริเวณแถวเฮือนน้องเพิ่นให้เบิ่งพี่น้องเนาะคือว่าความฝันของน้องก็คืออยากได้เฮือน
โดย
เป็นของเจ้าของ
แม่น
โดยอ่า
หากปัจจุบันนี้ก็เจ้านอนเรือนนำแม่บ่
โดยอยู่นำแม่นี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่าเรือนเราก็ยังบ่แล้วเนาะ
แม่น
อืมเลิกลากับผัวมาก็โดนเติบแล้วเนาะ
โดนแล้วสองสามปี
ก็คือสิทำใจได้เรียบร้อย
ทำใจได้เลย
อ่าก็ยังบ่ได้มีผู้มาจีบหรือว่าโอ้ลมมีผู้มาแบบว่าสิมารักแพใจหรือว่าสิมาผู้สร้างผู้สายังมีมีเคยมีบ่
ก็ยังเลยก็ยังบ่มี
ยังบ่มี
อ๋อ
โดย
ทางทีมงานเฮามาสัมภาษณ์หลายช่องบ่
ก็หลายช่องอยู่เมื่อวานก็เขาเว้าอันนั้นเมื่อวานเขาเว้าพา
อืม
อืม
ทางน้องนี่ได้แจกเฟซแจกหยังเพิ่นบ่
ก็ว่าให้อยู่เมื่อวานนี่ครับนำเขาเว้าพาพุ่น
อ๋ออืมๆๆหากยังบ่มีผู้โทรทักทาย
และ
ยังเลยยัง
มาหลิ้นบ่ อืมแสดงว่ายังบ่ได้เข้ามาหลายช่องปานใดเนาะ
โดย
โดย
โดยอะ
แต่ว่าทางเรานี่ก็คือว่ามาถ่ายนี่คือว่าเปิดใจแหล้วเนาะเปิดใจโอ้โดย
เปิดใจอยู่
อืม
เปิดใจหาคนคุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
แบบว่าต้อนรับได้ทุกรูปแบบแล้วบ่แบบว่าอายุเท่าใดลงมาหาเท่าใดประเทศหยัง
ประมาณสามสี่สิบขึ้นไปไป
40ขึ้นไปฮอด
ประเทศใดก็ได้เบิดขอแต่ว่าเพิ่น
อ๋อ
อ๋อ
จริงใจ
ขอเพียงแต่จริงใจอยากเฮ็ดอยากสร้างกับเราเนาะ
โดย โดย โดย
สี่สิบขึ้นไป
โดย
โอ้บ่
บ่จำกัด แต่ว่าจำกัดแต่ตัวจำกัดเท่าว่าน้อยแหละเนาะเพิ่นต่ำลงมาแล้วบ่
โดยน้อยน้อยบ่อยากเอาปานใดมันบ่รู้เรื่องกัน เว้าหยังมันก็
บ่เข้าใจเนาะ
บ่เข้าใจกันนะ
อืม
เอาผู้อายุแก่เพิ่นยังว่าเข้าใจเราเพิ่นดูแลเราได้นะ
โอ
อืม
ดูแลครอบครัว้ได้
เจ้าๆๆ
แม่นแบบว่าให้หาแบบว่าเพิ่นรักเราซั้นซะเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าว่าเราสิไปเลือกแบบว่าเรารักของเพิ่นนี่ก็สิอยู่กันบ่ได้เนาะ
บ่ได้อีก โดย
อยู่ไปบ่ได้ดนเพราะว่าก็น้องก็เลยว่าถูกอันที่ว่าผ่านมาแล้วเนาะ
โดย
ก็แบบว่าบ่อยากมีอีกซ้ำสอง
โดย
ว่าซั้นซะเนาะก็คือว่าเรา
ผู้น้อยเราคบไปแล้วนะ
อ๋อ
ก็ยังแต่ผู้อายุสูงเราทันได้คบ
อ๋อ
อยากลอง
อ๋อ
อยากลองคบเบิ่ง
เบิ่งเนาะ
คือว่าผู้น้อยเราคบไปแล้วมันก็บ่มีหยังดีขึ้น
แม่นแม่น
อ๋อก็เลยเปลี่ยนสไตล์นี้ลองเบิ่ง
โดย
โดยพี่น้องเนาะอ่า ก็ทางเฮาก็มาถ่ายทำก็เรื่องราวข่าวๆก็คือว่าน้องเพิ่นเปิดใจ
โดย
เนาะ
โดยแม่น
อ่าทักทายเข้ามาพี่น้อง FC เฮาเนาะ
โดย
แบบว่าถ้าจะคบหาดูใจกับเพิ่นก็คือเพิ่นเว้าแหล้วเอา40ขึ้นไป
โดย
อยากคบหากับผู้หลักผู้ใหญ่ยินดีต้อนรับบ่จำกัดประเทศเนาะ
โดย
จำกัดแต่ว่าอายุถ้าต่ำกว่า 40 ลงมาก็ขออนุญาตบาดคำเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้เคยคบหา
โดย เราเคยคบแล้วผู้น้อยนะ
แม่นเขาเคยคบแล้วแต่ว่าบ่มีหยังดีขึ้น
โดย
สร้างสาครอบครัวก็บ่ตลอดฮอดฟัง
โดย
โดย
จบลงเนาะ
โดย
คือว่าไล่หย่าห่างกันเด้พี่น้องเนาะ
โดย
ทางเพิ่นก็อยากคบกันครั้งนี้ก็ว่าว่าอยากอยากมั่นอยากแก้นำกันอยากมีครอบมีครัวเพราะว่าเฮาก็อยากมีผู้นำพาครอบครัวเนาะ
แม่น โดย
เฮาก็โสดมาหลายปีเติบแหละพี่เนาะ
หลายปีเติบแล้ว
โดยอยากมีผู้มาดูแลครอบครัว
โดย
ซอยเลี้ยงลูกเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ
อ่า
ซอยหา
ทางเราก็สิสมมุติเบิ่งเนาะถ้าสมมุติว่ามี FC ฝั่งไทยเพิ่นเนาะ
โดย
แบบว่ามาว่าอยากฝากเฮ็ดบัตรเฮ็ดให้เฮ็ดบัตรให้ไปแบบเพิ่นสิมาขอไปอยู่พุ่นนี่ทางเจ้าสิไปบ่สมมุติซื่อๆนะ
ก็มาเบิ่งก็สิไปอยู่คำ
ฮะ โอ้ก็
อื
ถ้าเว้าเข้าคอกัน
คุย
มเอ
นะ
อ๋อถ้าว่าคุยกันน่ะเข้าใจกัน
อ
แม่นแม่น
ได้ ไปอยู่ไทยก็ไปเนาะโอ
ไป
เว้าง่ายๆก็คือว่าน้องนี่มีบัตรมีเบอร์เรียบร้อยแล้ว
้
มีแล้ว
มีแต่ว่าขึ้นมาแล่นเรื่องเอาเท่านั้น
โดย
โอ
ก็น้องก็ยิน้ดีสิไปไปแหล้วเนาะ
โอ้
โดย
เนาะ
อ๋อ
เผื่อผู้ใดสนใจแบบแบบนั้นก็มาโอ้ลมกับคุยเพิ่นเนาะ
สนใจเพิ่น แม่น
โดย
ถ้าว่าอยากอันนั้นก็ติดต่อทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ถ้า
โดย
โดย
ติดต่อทางน้องเพิ่นบ่ได้ก็ทางต่อทางช่องเฮาเนาะ
โดยเนาะ
ช่องที่เฮาเข้ามาสัมภาษณ์เพิ่นแบบว่าอยากเอาน้องเพิ่นไปในฐานะแบบใดเนาะแต่ว่าเออเฮาก็ว่าน้องอยากถามน้องว่าน้องว่าสิไปเนี่ยมีงานรอเลยบ่
โดย โดย
ก็ยังบ่มีช่วงนี้ทันได้
อ่า
ยังบ่มี
หา
ยังบ่มีอีก
อ๋อ
โดย
อืมนี่เนาะก็ตัวนี้ก็จุดสำคัญแบบว่าน้องก็เฮ็ดเพื่อมีแล้วเนาะว่าสปอร์ตมีแต่ว่าเตรียมจะไป
โดยเฮ็ดไว้นะ เตรียมถ้ามีงานน่ะไป
แต่ว่ายังบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ
โดย
อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนเจ้าเคยไปกรุงเทพอยู่บ่
ก็เคยไปอยู่ลำเดือนสองเดือนก็
มา
มา
จะไปเฮ็ดงานหยัง
อืม
เฮ็ดงานขายก๋วยเตี๋ยว
โอ
อืม้
แบบว่าอันสิไปครั้งนี้นั้นคิดว่าสิไปเฮ็ดงานหยังถ้าว่ามีงานหยังใดเฮ็ดได้หรือบ่หรือว่าเลือกงานนี่
ก็บ่เลือก
ขอแต่ขอแต่ว่ามีงาน
บ่เลือก
อ๋อ
แหละเออถ้าว่า
โดย
ถือว่างานหยัง
เฮ็ดได้แล้วไปเนาะ
กล้าไปเฮ็ดไร่น่ะไป
อื
งานน่ะ
มอืมอืมทายกันเข้ามาพี่น้องเนาะ FC ของเฮาเฮาก็ฝากอันผ่านทางช่องเฮาเลยเนาะ
โดย
ถ้าว่าได้เบิ่งคลิปน้องเพิ่นแล้วก็ถ้าว่ามีเวียกเฮ็ดงานทำว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ถ้าว่าอยากได้น้องเพิ่นลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในฐานะหรือว่าคนงานก็ได้เนาะ
โดย
โดย
หรือว่าแนวใดก็ได้พี่น้องเนาะให้ติดต่อเข้ามาทางน้องเพิ่นหรือว่าทางช่องเฮาก็ได้ทางเฮาก็สิเป็นสื่อกลาง หรือว่าเป็นสะพานฮัก หรือว่าเป็นสะพานบุญเนาะ
โดย
แม่นเนาะ
หรือว่าซอยเดือน้องเพิ่น
โดย
ทุกอย่างเลยพี่น้องเนาะหาติดต่อเข้ามาเพราะว่าน้องเพิ่นตรงนี้ก็เฮ็ดบัตรสปอร์ตเมียนเป็นที่เรียบร้อย
เจ้า
โดย
มีแต่เก็บเกี่ยวเข้าหน้าปีแล้วแล้วก็สิ
นะ
โดย
เดินทางลงไปหากแต่ว่ายังบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำรอเนาะ
โดย
ก็ลงไปนี่ก็สิไปพักอยู่ทางใดก่อน คิดว่า
ยังบ่จักหยังแหล้วยังบ่มี
โอ้
แม่นว่าโทรแบบว่าโทรโทรได้งานแล้วจั่งลงนะ
ยังบ่มีเนาะ
โดยคำว่า
โอ
อืม้
ให้หมู่หางานให้ได้น่ะ ลงไปสิ
อืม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 
เรามีวันพักเด้
มีญาติ
โอ
พี่พี่น้องก็บ่มีเนาะอยู่พุ่นเนาะ
้
บ่บ่ได้มี
แม่นเราก็ต้องแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดรอนะว่าซั่นซะเนาะ
โดยรอไว้
ถ้าว่าเรามีงานปึ๊บเราก็ลงไปปั๊บเลย
แม่น
แม่นเพราะว่างานมันก็บ่อยากมีซะเนาะเพราะว่าเราบ่มีญาติพี่น้องอยู่ทางนั้น
งานบ่ค่อยอยากมีได้
มันก็เลยยากเนาะ
แม่น
อ่าทางเราก็ฝากอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะถ้าว่ามีเวียกเฮ็ดงานทำก็ให้ติดต่อมาในพี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็จะลงไปล่าความฝันของเพิ่นนั่นแหละ
โดย โดย
เนาะเพื่อว่า
เพื่อเอาเงิน
ความฝันอยากได้
มา
มาสร้างสาเนาะ
เรือนนะ
โดยอยากได้เฮือนได้ซานเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่มีเฮือนว่าซั่นอ่าตั้งเสาเมียนแล้ว
แม่น อยู่นำพ่อแม่เด้
ตั้งเสาเมียนแล้วเนาะ
ไว้แล้วตั้งไว้แล้วเขา
อืมหากแต่ว่ายังบ่ได้มุง
ยัง
ก่อ
ก็โมงยัง
เอ่ อเอ่อเอ่อน้องก็เลยว่าอยากลงไป ลงไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
สร้างความฝันที่คิดไว้เนาะ
ความฝันอยากได้เรือนนะนี่ที่สุด
โอ
อยากอยู่กับลูกนะ
อืม้ เนาะ
โอ้
แต่ก็
โดย
อืมแต่
ถ้าว่าอั่นมีอั่นมีครอบครัวแล้วมีอั่นที่ว่ามีผู้บ่าวแบบว่ามีอั่นคนมารักแล้วหากันนำกันสองคนยังไวเด้เนาะ
แม่น
อืม
ยังได้เรือนไวเด้นี่
โดย
แม่นอาจจะ
ทางอันความรักเพิ่นก็ยินดีเนาะเพิ่นก็
โดย
เปิดใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยควบคู่กันไปเลย
โดยควบคู่กันไปเลย
กับเวียกงานกับเรื่องส่วนตัวเนาะ
โดย
โดย
แบบว่าน้องเพิ่นก็อยากคบหาดูใจพี่น้องเนาะแบบว่าอยากมีผู้พาเฮ็ดพาสร้างเนาะอยากมีผู้นำพาครอบครัวนั่นแหละพี่น้องก็ติดต่อกันเข้ามาพี่น้องเนาะก็ถ้าว่าบ่นั่นก็โทรเข้ามามาโอ้มาลมเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะ
โดย โดย
และแต่ทั้งเจ้านี่ดิ้นดิ้นแต่เฟซบ่ LINE บ่ได้ดิ้นบ่
เล่นแต่เพชรลายบ่ได้เล่น
อ๋อ
อืม
ลายเล่นบ่เป็นลายเล่นแต่เพชร
โดยโดยโดยเนาะ
อ๋อ
โดย
เราก็บ่มีธุระปานใดเราก็บ่ได้เล่นเนาะหลายเนาะเราก็เล่นแต่เฟซนะ
โดย โดย
เอ้ยเขาในหน้าก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วบ่
เออใกล้แล้วสองสามมื้อก็เกี่ยวได้นี่
โอ้ใกล้สิเกี่ยวแล้วเนาะ
อืม
โดย
หลังจากเก็บข้าวเกี่ยว เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็หาโทรงานเบิ่งประเทศไทยไปเลยเนาะว่ามีงานหยังเนาะ
แม่น แม่น
โอ
โดย้โดย
หากข้าวแต่ละปีก็ได้หลายบ่
ก็ได้อยู่ดำเจ็ดแปดสิบนี่แหละ
อ
เอาก็ได้
อ้า
า
วสิเป็นสิบเนาะแต่ว่าทางเจ้านี่เฮ็ดกับแม่
โดย
แต่เพิ่นก็ปันให้บ่หรือว่ากินนำกันเลย
กินนำกันเลยบ่ได้ปั่นเด้
เออเพราะเพิ่
โอ
เพราะ
้
น
ว่าเราอยู่ต่อเรือนเราเฉพาะเรือนน่ะเพิ่นปั่นให้
อ๋อนี่เราอยู่นำเพิ่นเนาะ
เอ่ออันนี้อยู่
แม่นเราทันมี
เพราะว่า
นำเพิ่น
ครอบครัวเด้
โอ
เพราะว่าอันนี้นั่นท่านได้ออกจากเพิ่น
้
แม่น
ก็เลยว่าอาศัยเพิ่นก็ยังเฮ็ดนำเพิ่นกินนำกัน
โดย
อ๋ออ่าทาง น้องนี่ก็มีเฟซบ่มีเฟซแจกบ่ถ้าว่า FC เฮาอยากสนใจติดต่อมาเนาะ
เออ
แหน่เราสิขอถามทางเจ้าเลยเนาะว่าเจ้าสิสะดวกแจกหน้าช่องหรือว่าแจกหลังไมค์
เอาแจกหนังไม่เอาก็ได้
โอ
เอ่อแจก้หลัง
โอ
แจก้หลังไมค์เนาะ
ไมค์เนาะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็
อ่า
อ่า
คือว่า
สิถ่ายรูปไว้
โดย
แจกให้เนาะ
เลย
บอกเพิ่นเนาะทีมงานเฮาถ้าว่าเพิ่นอยากติดต่อมาก็ให้ติดต่อมาทางช่องเฮา
เราก็ โดยช่องเราเนาะที่ว่ามาถ่ายทำเพิ่น
โดยเพราะว่าทางเฮาก็ได้เอาเฟซน้องเพิ่นไว้เรียบร้อย
เลย
โดย
เลย
เนี่ย
โดย
แต่ท่านใดที่ว่า
เพราะว่าน้อง
สนใจก็ไม่ว่าทักมาทางช่องบ่าวสิพ้องลุงใหญ่หรือว่าบ่าวสีลาดเนาะ
โดย
โดยเนาะ
แล้วเราก็สิเอาส่งเฟซเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าทางน้องเพิ่นบ่สะดวกแจกทางหน้าไมค์
เลย
โดย
เนาะอ่าทางเฮาก็ยินดีช่วยพี่น้องเนาะ
โดย
เข้ามาทักทายกันเข้ามาทางเฮาก็สิเป็นสะพานฮักให้หรือว่าเป็นสะพานบุญเนาะ
แม่น
เลย
โดย
ถ้าว่าเอออยากโอ้ลมกับน้องหรือว่าอีดูสงสารจากซอยแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเต้าก็ยินดีเนาะก็ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องทางเฮาก็เป็นสะพานบุญให้ถ้าว่าฮัก
เลย
น้องเพิ่นอยากโอ้ล้มหวังสร้างสากับครอบครัวเพิ่นทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ
แม่น
ทางเฮาก็เป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเพื่อ FC ของทางเฮาเพื่อการสะดวกสบาย การติดต่อสื่อสารกันกับทางน้องเพิ่นก็มีเฟซเรียบร้อย
มีแล้ว
อ่าก็ทักทายกันมาเอานำส่งของทางเฮาทางเฮาก็ยินดีสิส่งให้หรือว่าติดต่อสื่อสารให้ขอเป็นหมู่เป็นเพื่อนให้เรียบร้อยเนาะทางทีมงานเฮาก็
ทาง
เนาะ
ทางรถจักรก็มีหรือบ่รถจักรขี่เจ้าน่ะบ่ใช่
ฮะ บ่มีรถอะ
โอ้รถจักรก็บ่มีเนาะ
เลย
อ๋อคือสิหลายอย่างอยู่ซะนี่
หลายอย่างอยู่
เฮ็ดเรือนแหน่
เฮ็ดเรือนแหน่
รถจักรแหน่เนาะโอ้ก็หลายปีแล้วคันไปหาเงินนี่
รถก็บ่มีรถขี่
มัน
อื
ขาดหลายอย่างพี่น้องเนาะ
ม
แม่น
ก็เลยว่าสิลงไปล่าฝันลองเบิ่ง
ลงไปดาวหันลองเบิ่งลองเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดแหละ
อ่าก็จุดหลักๆก็คืออยากได้นี่แหละเนาะ
โดย
เพราะเพราะความจนนี่แหละเนาะ
แม่น ความจน
โดย
เราเราบ่มีน่ะ
บังคับพี่น้องเอ้ย
เจ้า
เนาะความจนบังคับก็เลยสิลงไปล่าฝันลองเบิ่ง
โดย
หาลางเทื่อเป็นโชคดี ก็ได้อย่างที่เราฝันเนาะ
โดย
อ่ะเป็นกำลังใจให้น้องน้องเนาะ
เจ้าเจ้า
ให้กำลังใจน้องสู้ๆให้พบงานดีๆถ้าลงไปให้งานดีๆให้มีนายจ้างดีๆพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
ขอให้เป็นกำลังใจน้องถ้าว่ามีงานก็ติดต่อสถานมาทางน้องเพิ่นแน่พี่น้องน้องเพิ่นก็อยากได้เวียกเฮ็ดงานทำเดินทางก็ไปก็แล้วเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีเนาะ
โดย โดย
แม่นเนาะ
โดยอ่ะ
เราก็สิบ่รบกวนเพิ่นแหล้วเนาะ
โดยทางเฮาก็ได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็
ดน
นานพอสมควรเนาะก็จะได้ฮู้ได้ทราบนำกันพร้อมกันเลยกับ
แม่นเนาะ
FC ที่เฮา สัมภาษณ์เนาะก็บ่ได้
โดย
โดย
ตกแต่งแปลงเรื่องพี่น้องนี่คือเรื่องจริงของชีวิตของแม่ฮ้างคนหนึ่งว่าซั่นซะเนาะ
เจ้า
โดย
เพิ่นก็แบบว่า สิเดินทางไปหน้าฟันเนาะถ้ามีงานเวียกเหตุงานทำก็ให้ติดต่อมาทางเฮาก็ยินดีเป็นธุระหรือว่าเป็นสะพานหักหรือว่าเป็นสะพานบุญพี่น้องนะทางเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสะพานหักหรือว่าเป็นธุระเป็นสะพานบุญก็ติดต่อกันเข้ามาพี่น้องเนาะอ่า
อ่า อืม โดยเนาะเราก็ได้โอ้กับลมทางเอื้อยเพิ่นได้โดนพอสมควรแล้วเราก็สิ
โดย
อ่าลาทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็มีน้ำจิตน้ำใจให้ทั้งให้เอื้อยเพิ่น
ใจละลาย
โดย ให้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะมีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดยโดย
โดยโดยท่านี้บ่าวสีเองก็สิลาทางเอื้อยเนาะ
โดย
ผู้ชายให้พรทางเอื้อยนี่ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อ
โดยโดย
อ่าสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
อ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ
โดย
อ่าโดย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 สบายดีเนาะเราก็ได้โอ้ได้ลมกับทางสาวนวลเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็พอรู้อ่าเรื่องราวข่าวๆเพิ่นประมาณนึงเนาะอ่าถ้ามักถ้าฮักก็ลองทักเข้ามาพี่น้องเอ้ยอ่าก็มีเฟซมีเบอร์เราอยู่เนาะทางเราก็สิแจกเพียงทีมงานเราก็สิแจกให้เนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง。